ช่วงนี้เรากลับมาติดตามข่าวสารจากหน้าหนังสือพิมพ์กันครับ
ค่ะมาอัปเดตนะคะข่าวในช่วงเช้าผ่านหน้าหนังสือพิมพ์ทั้ง 4 ฉบับเริ่มต้นกันที่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐกรอบบ่ายค่ะ สำหรับกรอบบ่ายนะคะก็คล้ายคลึงกับขอบเช้าที่ผ่านมาดังนั้นก็จะหยิบยกประเด็นที่แตกต่างกันไปจากเมื่อช่วงเช้านะคะแต่ก็จะเล่าภาพรวมคร่าวๆค่ะสำหรับหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์กรอบบ่ายวันนี้ประเด็นหลักค่ะก็เกี่ยวกับการเมืองนะคะเกี่ยวกับการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับบวรศักดิ์พิมพ์ชมพูค่ะคาดทูลเกล้าในวันที่ 4 กันยายนนี้ทางด้านนายบวรศักดิ์อุวรรณโณประธานกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญได้กล่าวขอบคุณประธานสปช.ที่จัดทำความคิดเห็นในการปฏิรูปจัดทำร่างรัฐธรรมนูญกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญนะคะจะต้องทำร่างรัฐธรรมนูญเสนอให้กับสปช.หากสปช.ไม่เห็นชอบค่ะ รัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวที่กำหนดให้สปช.และทางกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญนั้นสิ้นสุดลงก็ดังนั้นแปลว่าแม้ว่ารัฐธรรมนูญจะกำหนดให้กรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญเป็นอิสระแต่ก็ไม่ใช่จะทำอะไรได้ตามอำเภอใจและก็จะต้องทำงานร่วมกับสปช.สนช.รวมไปถึงคณะรัฐมนตรีและคณะรักษาความสงบแห่งชาติค่ะซึ่งทางด้านนายบวรศักดิ์ประธานกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญนะคะก็กล่าวว่าได้ทำการบ้านโดยนำรายละเอียดของแต่ละฝ่ายมาทำเป็นพิมพ์ชมพูเพราะว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ไม่มีพิมพ์เขียวค่ะจึงจัดทำพิมพ์ชมพูว่าเรื่องใดจะบรรจุไว้ในรัฐธรรมนูญเรื่องใดต้องออกเป็นพระราชบัญญัติหรือกฎหมายลูกบางเรื่องต้องส่งให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาแต่บางเรื่องดำเนินการได้เลยไม่ต้องส่งให้ใครกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญได้ทำข้อเสนอของสนช.สปช.และคณะรัฐมนตรีมาดูซึ่งจบภาคที่ 1 เรียบร้อยแล้วแต่ภาคที่ 2 ว่าด้วยผู้นำทางการเมืองที่ดีและสถาบันการเมืองนั้นยังไม่จบยังคงถกเถียงกันอยู่ในเรื่องของการเลือกนายกโดยตรงก็จะมีการพิจารณากันอีกครั้งในสัปดาห์หน้านั่นเองค่ะ นอกจากนี้นายบวรศักดิ์นะคะก็ยังได้กล่าวว่าจะเริ่มยกร่างรัฐธรรมนูญกันจริงๆเป็นบทบัญญัติช่วงหลังปีใหม่ไปแล้วค่ะรวมถึงจะมีการพิจารณาความเหมาะสมช่วงในวันที่ 5 ถึง 11 มกราคมปีหน้าและก็จะพิจารณาว่าเนื้อหานั้นครบหรือไม่และจะลงรายมาตราวันที่ 12 ถึง 16 มกราคมพิจารณาบททั่วไปบทสุดท้ายของรัฐธรรมนูญจะมีขึ้นในวันที่ 17 ถึง 18 มีนาคมส่วนกระบวนการสร้างความปรองดองค่ะจะพิจารณานะคะในช่วงวันที่ 19 ถึง 21 มีนาคมปฏิรูปลดความเหลื่อมล้ำค่ะพิจารณาในช่วงปลายเดือนมีนาคมเลยก็คือวันที่ 30 และ 31 ค่ะก็คือสรุปแล้วนะคะจะมีการตรวจร่างรัฐธรรมนูญในวันที่ 17 เมษายนและก็ส่งร่างนี้ส่งต่อให้สปช.
ไปจนถึงวันที่ 23 กรกฎาคม ซึ่งยังคงสามารถรับฟังความคิดเห็นได้อยู่ จากนั้น 6 สิงหาคมปีหน้า สปช.จะลงมติรับหรือไม่รับร่างรัฐธรรมนูญนะคะ แล้วก็วันที่ 4 กันยายนค่ะ จะมีการนำร่างรัฐธรรมนูญขึ้นทูลเกล้านั่นเอง ก็ง่ายๆ เกือบปลายปีเลยนะคะ ที่เราจะมีรัฐธรรมนูญฉบับถาวรขึ้นมาแทนฉบับชั่วคราวนะคะ ที่ได้กำหนดไว้เนี่ยจะมีการทูลเกล้าก็คือในวันที่ 4 กันยายนนั่นเอง ซึ่งตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้ข้อสรุปที่ชัดเจนนะคะ ในหลากหลายเรื่องเลย รวมไปถึงเรื่องการเลือกนายกโดยตรงอีกด้วยค่ะ นี่ก็คือคร่าวๆนะคะในเรื่องของประเด็นการเมือง ส่วนประเด็นอื่นๆค่ะ ที่มีความคืบหน้าก็ในเรื่องของดาบตำรวจที่มีการฆาตกรรมอดีตแฟนสาวนะคะ ล่าสุดค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็พบแล้วนะคะ พบทั้งคู่เลยก็กลายเป็นศพค่ะ เนื่องจากว่าฆ่าตัวเองตายตามหนีความผิดนั่นเอง นี่ก็คือความคืบหน้าจากหน้าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐกรอบบ่ายค่ะ
ครับผมเราไปต่อเนื่องกันที่หน้าหนังสือพิมพ์ Daily News กันนะครับเริ่มต้นกันที่เรื่องอุทกภัยที่เกิดขึ้นในพื้นที่ภาคใต้ครับมีรูปภาพประกอบครับพื้นที่ที่ฝนตกลงมาครับทำให้หลายจังหวัดในภาคใต้เนี่ยส่งผลให้สถานการณ์ในพื้นที่นั้นวิกฤตครับโดยเฉพาะที่จังหวัดนราธิวาสแม่น้ำสุไหงโกลกเอ่อล้นเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำในพื้นที่อำเภอเมืองส่วนในพื้นที่หมู่1ตำบลดุซุงยอ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อำเภอจะแนะนะครับมีน้ำท่วมสูงกว่า 4 เมตรจนทำให้มิดหลังคาบ้านครับล่าสุดทางด้านเจ้าหน้าที่ของรัฐรวมถึงเจ้าหน้าที่ทหารเนี่ยได้เร่งในการระดมการช่วยเหลือนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของถุงยางชีพพระราชทานแล้วก็แนะนำให้ชาวบ้านที่ไม่สามารถอยู่ในบริเวณนั้นได้เนี่ยก็อพยพไปอยู่ในที่อื่นแทนนะครับซึ่งเบื้องต้นเนี่ยก็พบถึงความเสียหายเป็นอย่างมากเลยครับ
ค่ะ
เราไปดูกันที่อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกันบ้างนะครับเป็นเรื่องของการรอดตายปาฏิหาริย์โดยเหตุการณ์อุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นที่แหลมพรหมเทพครับ
ค่ะ
จากที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นภาพของรถ Honda Jazz สีดำนะครับป้ายทะเบียนแดง ที่จังหวัดภูเก็ตครับโดยนำขึ้นมาจากทะเลได้สำเร็จหลังจากว่านายนิโคลาฟซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวชาวรัสเซียขับรถตกลงไปจากจุดชมวิวแหลมพรหมเทพจังหวัดภูเก็ตจมลงไปในทะเลแต่ว่าสามารถรอดตายได้อย่างปาฏิหาริย์ส่วนภาพด้านล่างก็เป็นภาพของเจ้าหน้าที่เนี่ยได้มีการเร่งนำตัวของนายนิโคลาฟซึ่งบาดเจ็บสาหัสส่งโรงพยาบาลครับโดยสาเหตุเนี่ยคาดว่าน่าจะเป็นเนื่องจากว่านายนิโคลัฟเนี่ยไม่ชินเส้นทางประกอบกับดื่มแอลกอฮอล์เข้าไปทำให้มีอาการมึนเมานะครับทำให้เกิดอุบัติเหตุดังกล่าวซึ่งก็นับว่าเป็นเรื่องที่โชคดีครับที่มีชาวบ้านมาเห็นไม่งั้นก็อาจจะไม่มีใครรู้แล้วก็กลายเป็นศพในบริเวณดังกล่าวก็ได้นะครับ เราไปปิดท้ายกันที่เรื่องสุดท้ายครับบริเวณของทางด้านอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะครับด้านล่างสุดซ้ายมือของหน้าหนังสือพิมพ์เลยครับ
ค่ะ
เป็นภาพของดาบตำรวจสมศักดิ์กระแสแสนนะครับอยู่ในสังกัดบกจร.ได้มีการขี่รถจักรยานยนต์ Honda มาตามถนนจนถึงบริเวณเชิงสะพานคลองอ้อในเขตบางนากรุงเทพมหานครถ้าเกิดใครที่ผ่านเส้นทางบางนาเนี่ยก็จะรู้ว่าถนนดังกล่าวเนี่ยเส้นค่อนข้างใหญ่แล้วก็รถบรรทุกวิ่งเยอะนะครับ โดยเหตุการณ์นี้ครับทำให้ถูกรถพ่วงเฉี่ยวชนจนเสียชีวิตซึ่งจากการสอบถามผู้ที่ขับรถพ่วงเนี่ยก็ให้การว่าได้มีการขับรถบรรทุกรถพ่วงไปส่งที่ท่าเรือแห่งหนึ่งในคลองเตยนะครับพอมาถึงที่เกิดเหตุเนี่ยก็พบว่ารถจักรยานยนต์ของผู้ตายพยายามที่จะขับแซงแต่ว่าไม่พ้นจนถูกชนเข้าอย่างจังและก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาตำรวจจึงได้มีการควบคุมตัวผู้ต้องหาไว้ดำเนินคดีต่อไปนี่ก็คือประเด็นโดยรวมจากหน้าหนังสือพิมพ์
ค่ะ
Daily News ครับ
มาต่อกันอีกหนึ่งฉบับค่ะมาดูกันที่หนังสือพิมพ์มติชนกรอบบ่ายวันนี้กันบ้างนะคะส่วนใหญ่ก็จะคล้ายคลึงกับไทยรัฐแล้วก็รวมไปถึง Daily News ค่ะ ก็หยิบยกนะคะมาบริเวณด้านล่างและการกรอบล่างค่ะเกี่ยวกับในเรื่องของอุทกภัยและก็ภัยพิบัติทางธรรมชาติอย่างที่คุณสุภวิทย์บอกนะคะว่าภาคใต้ในขณะนี้เนี่ยเผชิญปัญหาอุทกภัยนะคะหลากหลายจังหวัดเลยทีเดียวค่ะน้ำท่วมภาคใต้นะคะในขณะนี้ค่ะก็หลักๆนะคะที่เห็นอยู่ที่คาดว่าน่าจะหนักก็คือที่จังหวัดปัตตานียะลารวมไปถึงนราธิวาสค่ะจังหวัดปัตตานีนะคะก็ท่วมหลายพื้นที่เลยทีเดียว สถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดปัตตานียะลาและนราธิวาสนะคะก็อันเนื่องมาจากฝนที่ตกหนักตลอด3วันที่ผ่านมาส่งผลให้น้ำจากเทือกเขาในพื้นที่จังหวัดยะลาไหลบ่าลงสู่แม่น้ำลำคลองและพื้นที่ลุ่มกลายเป็นมวลน้ำจำนวนมากไหลมุ่งหน้าเข้าสู่พื้นที่จังหวัดปัตตานีเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาจนทำให้แม่น้ำปัตตานีเอ่อล้นบ่าเข้าท่วมบ้านประชาชนเกือบ400ครัวเรือนค่ะทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีนะคะก็ได้มีการเดินทางไปเยี่ยมเยียนชาวบ้านแล้วก็มอบถุงยังชีพให้กับชาวบ้านและรวมถึงค่ะยังได้มอบเงินช่วยเหลือเบื้องต้นให้กับครอบครัวเด็กชายอานัทอายุ8ขวบที่เสียชีวิตจากการเล่นน้ำริมคลองและก็เกิดพลัดตกจนเสียชีวิตค่ะ ส่วนที่จังหวัดยะลานะคะก็เกิดเหตุการณ์น้ำท่วมเช่นเดียวกันค่ะทำให้โรงเรียนเนี่ยต้องปิดการเรียนการสอนส่วนบริเวณสถานีตำรวจภูธรท่าธงหลัง ก็มีระดับน้ำสูงกว่า 50 เมตร จนถึงเกือบ 1 เมตรค่ะ รวมทั้งบ้านเรือนประชาชนในพื้นที่ตำบลท่าธงกว่า 50 ครัวเรือน ก็ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมครั้งนี้ด้วย ทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดยะลานะคะ ก็ได้มีการสรุปสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่จังหวัดยะลา ว่าขณะนี้มีน้ำท่วมแล้วทั้งหมด 7 อำเภอด้วยกัน ส่งผลให้ต้องมีการปิดโรงพยาบาล 1 แห่ง โรงเรียน 14 แห่ง แล้วก็มีผู้เสียชีวิต 1 ราย บาดเจ็บ 2 ราย ถนนเสียหาย 33 สาย สะพานชำรุด 1 แห่งค่ะ ส่วนที่นราธิวาสนะคะก็ยังคงมีการค้นหาร่างของจ่าสิบเอกชาญณรงค์มลิชั้นสังกัดร1911 หน่วยเฉพาะกิจนาราธิวาส 36 เป็นวันที่ 2 แล้วค่ะหลังจากถูกพัดไปกับกระแสน้ำขณะที่ทางจ่าสิบเอกได้มีการช่วยอพยพราษฎรในพื้นที่ซึ่งทางด้านพันโทพงษ์พัฒน์ก็กล่าวนะคะว่าจะมีการค้นหาดำเนินไปอย่างต่อเนื่องจนกว่าจะเจอจ่าสิบเอกชาญณรงค์แล้วก็หวังนะคะว่าจ่าสิบเอกชาญณรงค์นั้นจะได้รับการช่วยเหลืออย่างปลอดภัยค่ะ ทางด้านมูลนิธิทานน้ำใจสุไหงโกลกก็รับแจ้งว่ามีเด็กจมน้ำและก็ถูกน้ำพัดหายไปจึงส่งเจ้าหน้าที่เข้าค้นหาใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงจึงพบศพทราบชื่อนะคะนั่นคือเด็กชายสุไลมานอายุ 14 ปีเสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้ค่ะ ไปดูกันที่ภาคเหนือกันบ้างนะคะก็สภาพภูมิอากาศก็ค่อนข้างหนาวรวมไปถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้วยจังหวัดเชียงใหม่ค่ะได้มีการประกาศเขตภัยพิบัติหนาวแล้วทั้งหมด 15 อำเภอจาก 25 อำเภอค่ะส่วนจังหวัดเชียงรายค่ะเขาบอกว่าอากาศหนาวเย็นมากถึงขนาดต้องมีการผิงไฟก่อไฟเนี่ยให้ช้างเพราะเนื่องจากว่าอุณหภูมิลดลงต่ำสุดนะคะพื้นราบในตัวเมืองเชียงรายลดเหลือเพียงแค่ 14 องศา ยอดดอย 8 องศาค่ะ ควานช้างของปางช้างบ้านกะเหรี่ยงรวมมิตรต้องก่อไฟให้ทั้งช้างและก็ควานช้างเนี่ยมาผิงไฟ ควานช้างก็บอกว่าปกติแล้วเนี่ยช้างเนี่ยไม่ชอบไฟเลย แต่เนื่องจากว่าอากาศมันหนาวเหน็บจริงๆ ช้างก็ต้องมายืนอยู่บริเวณรอบๆนะคะ ต่อเนื่องกันที่โคราชค่ะภาค ตะวันออกเฉียงเหนือภาคอีสานค่ะอันนี้หนักหน่อยเนื่องจากจะประสบปัญหาภัยหนาวแล้วยังประสบปัญหาภัยแล้งอีกด้วยนะคะในขณะนี้ค่ะก็จังหวัดนครราชสีมาหรือว่าโคราชเนี่ยได้มีการประกาศนะคะพื้นที่ภัยพิบัติแล้งทั้งหมด 11 อำเภอจากทั้งหมด 32 อำเภอนะคะ นี่ก็คือความคืบหน้าจากหน้าหนังสือพิมพ์ภาคบ่ายวันนี้ค่ะ
ใช่แล้วครับในช่วงนี้ไปเทียบเวลาเคารพธงชาติสักครู่เดียวครับ